ผมได้เกิดเป็นราชาผึ้งและเป็นผึ้งตั้งแต่เล็กจนโต และผมก็ได้เป็นราชาผึ้งผมได้ฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งและดูแลรังผึ้งในโลก Minecraft จะเป็นยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และไปชมคลิปกันเลย เย้
เฮ้ย นั่นมันไข่ของผึ้งนี่นา
ฮะ
เฮ้ย
จึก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 
เฮ้ย
นี่ไงลูกข้าได้เกิดมาแล้ว
ว้าว
จึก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  ย่าว้าว
เฮ้ย อันนี้มันลูกราชานี่นา
สวัสดีครับคุณพ่อ
ห่างๆหน่อยนะ
นี่พ่อผมใช่ไหมครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
เฮ้ย
นี่
เนี่ย
ๆ ๆ
ย่
อันนี้
คนนี้ลูก
า
ไม่ใช่ข้า
คนนี้
เอ๊ย
เอา
โหแต่
นี่
พ่อผมคนไหนเหรอครับเนี่ย
ว่าแต่นี่
อันนี้ราชานี่
นี่ไง
เอาคนนี้เหรอโอ
ข้าไงล่ะ
พ่อนายคือราชาผึ้ง
้ นี่ฉันเกิดมาเป็นลูกราชาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่
โคตรเจ๋งไปเลยอะนะ
ล่ะ เออ นี่หล่อเหมือนพ่อเลยนะเนี่ย
ทำไมฉันเกิดมาแล้วผมถึงมีแบบนมติดปากด้วยวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อะฮะ
แกเพิ่งเกิดมาไงก็ต้อง
ใช่เหรอ
ทำอย่างนี้แหละดื่ม
ใช่ ๆ
เดี๋ยวนะนี่ผมเกิดในไข่อย่างนั้นเนาะว่าแต่แม่ผมอยู่ไหนแล้วครับเนี่ยผมอยากเห็นหน้าแม่ผมอะครับ
ที่ไม่
แม่แกไปทำธุระนะเดี๋ยวคงกลับมาแหละ
อะ โหแม่ผมไม่มีอย่างนั้นเหรอว่าแต่แล้วคนนี้เป็นใครเหรอครับเนี่ย
คนนี้คือลูกน้องของข้าเองแหละ
มันเป็น
โหว่าแต่ผมสามารถออกได้ไหมเนี่ยโอ้โหนี่มันจะดึกแล้วนี่นา
ตอนนี้มันดึกนะอันตรายมากอย่าเพิ่งออกเลย
ใช่ยังออกไม่ได้นะ
นี่คือบ้านของเราเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวมารีวิวคร่าวๆมา
มีอะไรมั่งเหรอครับพ่อ
เองของเล่น
เนี่ยไงของเล่น
โอ้ของเล่นอย่างนี้ผมไม่เอาอ่ะมัน
ดาบ
ผมไม่ค่อยเล่นนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปซื้อเข้าเมืองไปซื้อพรุ่งนี้
ผมไม่เอาอ่ะวาดรูปอย่างนี้ผมไม่เอาโหรูบิกอะไรผมเล่นไม่เป็น
ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งร้องนะ
ผมอยากจะได้แบบ Nintendo Switch อะไรอย่างนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไปซื้อนะ
ได้เลยครับ ว่าแต่
ว่าแต่ นี่ไงเตียงนอนเจ้า
มีอะไรอีกไหมครับเตียงนอนของผมอย่างนั้นเนาะโอ้โหน่าเล่นชะมัดเลย
แกก็จะนอนตรงนี้ส่วนฉันก็จะนอนตรงนู้น
ให้ผมนอนตอนนี้เลยเหรอนี่มันดึกแล้วเหรอเนี่ย
ไปแล้วเพราะว่าตรงนี้มันดึกแล้ว
ใช่ ข้าก็จะกลับแล้วแหละ
จะกลับแล้วเหรอ
กลับไปซะเจ้าอะ
ใช่
เฮ้ยไว้เจอกันใหม่นะ
อยู่ไปก็ภาระ
โอ้ย
ไว้เจอกันใหม่ครับราชา
ได้ครับ
เรากลับไปได้แล้ว
ขอตัวกลับก่อนครับ
เฮ้ยผมอยากจะออกข้างนอกจังเลยอะผมอยากจะรู้ว่าข้างนอกมันมีอะไรบ้างนะมันท้องฟ้าช่างสดใสเหลือเกิน
เดี๋ยวข้าไปนอนก่อนนะ
เอาพ่อจะนอนแล้วเหรอโอเค
พรุ่งนี้แม่เองก็ใช่แล้วพรุ่งนี้แม่เองก็น่าจะกลับมาแหละ
ได้เลยฮะ เดี๋ยวผมขอนอนก่อนละกันนะนี่มันเตียงอะไรวะเนี่ยงั้นผมนอนตรงนี้ละกันยัก
เออ
เฮ้ยอยากจะออกข้างนอกเว้ยอยากจะออกข้างนอกผมไม่อยากจะอยู่ที่นี่อ่ะเฮ้ยหรือว่าผมแอบออกไปอยู่ข้างนอกดีกว่าไหม เดี๋ยวนะผมต้องรอพ่อของผมนั้นนอนให้สนิทก่อนนั่นเองอะนะ แล้วผมจะได้ออกข้างนอกไปดูโลกภายนอกว่ามันมีอะไรบ้างอะนะเกิดมาเป็นผึ้งสักทีย่า
เออ
เฮ้ยพ่อผมตื่นหรือเปล่าวะเนี่ย ขอเฮ้ย
นะ ไปไหนอ่ะ
เห็นผมอย่างนั้นเหรออ้าวละเมอนี่ว่าเธอผมก็นึกว่าพ่อผมเขาตื่นคงไม่ตื่นนะเอาละผมจะได้ออกจากที่นี่แล้วเฮ้ย
เนี่ย เออ
เอ้ยตกใจหมดเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยออกข้างนอกดีกว่า <laughs> โอ้โหนี่มันโลกอันกว้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ดูท้องฟ้าสิฮ่านี่นะผมสามารถบินได้ด้วยเพราะว่าผมกลายเป็นผึ้งยังไงเล่าเว้ยเฮ้ย มันนกเหรอนั่นมันนกอะไรเนี่ยนกมันใหญ่จังเลยฮะเฮ้ยเขาสามารถบินได้เหมือนผมด้วยแต่ว่าสีของเขามันสวยกับตัวผมได้ไงเนี่ยฮะเฮ้ยผมคิดว่าผมน่าจะทักทายเขาและชวนเขาเป็นเพื่อนของผมเฮลโลเจ้านกน้อยแต่ว่านกมันใหญ่มากเลยนะเฮ้ยนายพูดได้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเย้เว้ยหวัดดีนายคือตัวอะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ย
ฮ่า
นี่แกเป็นมนุษย์ด้วยเหรอเนี่ยนี่แกกลายเป็นนกที่แบบสามารถบินได้และกลายร่างเป็นมนุษย์เฮ้ยว่าแต่แกชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหฉันอยากจะมีเพื่อนแบบฉันอย่างนี้เลยนะตัวของนายมันคล้ายฉันด้วยฮะ
สวัสดี แน่นอน แม่นละ ไม่ได้นะ ไม่ได้ฉันไม่อยากเพื่อนกับแก
อะไรนะ
ฉันจะบอกให้แกรู้นะว่านกน่ะนะว่าแกน่ะเป็นเหยื่อของนกฉันจะบอกให้ฉันไม่กินแกก็บุญแล้ว
ทำไมแกคิดอย่างนั้นวะเนี่ยเฮ้ยฉันอยากจะมีนายเป็นเพื่อนนะฉันเพิ่งเกิดบนโลกใบนี้กลายเป็นผึ้งเล็กๆน้อยๆนายจะมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าจะทำอะไรเฮ้ยเหี้ยโอ้ย
ฮ่าฮ่า ไม่นะฉันไม่อยาก เป็นเพื่อนกับผึ้ง ฉันไม่อยากเป็น ผึ้ง เออ
นี่ทำไมนายต้องผลักฉันด้วยเนี่ย
ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับผึ้งไง
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ทำไมทำอย่างนี้นะฮะ คุยดีๆกันก็ได้นะ ฉันแค่อยากจะมีนายเป็นเพื่อนนะนายจะทำอะไรอีกนะเฮ้ยยา
อืม อย่าจ้า
ย ช่วยด้วย
โอ้
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ย ผมโดนไอ้หมอนั่นมันเตะตัวผมอะฝากไว้ก่อนเถอะนี่แกกลายเป็นนกอะไรวะเนี่ยพ่อครับช่วยผมด้วยเฮ้ย ผมบอกเลยนะ
นกฉันมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมจะล้างแค้นให้ได้เลยเฮ้ยเสียงพ่อผมอย่างนั้นนะเฮ้ย
เอ้าอยู่นี่ไง
พ่อครับผมโดนทำร้ายอะ
เจอแล้ว
เฮ้ย
ใคร
ช่วยผมด้วย
ใครทำร้ายลูก
ไอ้นกไอ้แพรอทอะไรสักอย่างนี่นะมันคล้ายนกแก้วอะเตะผมแล้วกระเด็นโคตรไกลเลยอะเฮ้ย
เตะเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้ผมเหมือนว่าไม่สามารถบินได้ด้วยอะช่วยพาผมออกจากที่นี่ที
ไม่เป็นไรเรากลับบ้านกัน
อะไรวะเนี่ยทำไมโลกนี้มันช่างโหดร้ายจังวะเนี่ยพ่อครับทำไมผมถึงยังไม่ได้กลายเป็นผึ้งอย่างเต็มตัววะเนี่ย
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวพ่อจะเสกให้กลายเป็นผึ้งเต็มตัวเลยนะ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอโอเคได้เลยเฮ้ยถึงบ้านสักที
ไม่เป็นไร ใช่
อย่าเฮ้ย ผมอยากจะกลายเป็นผึ้งอย่างเต็มตัวตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยผมจะล้างแค้นไอ้นกแก้วตัวนั้นให้ได้ช่วยผมด้วยเฮ้ย
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวพ่อจะเสกให้กลายเป็นผึ้งเต็มตัวเลยนะ
อย่างนั้นเหรอได้ผมพร้อมแล้วเฮ้ย อย่าเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยย่าโว้วนี่ผมกลายเป็นผึ้งอย่างเต็มตัวแล้วอย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่าเฮ้ยแล้วผมจะสามารถบินได้ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย
สวัสดี
ใช่บินได้แล้ว
ขอบินหน่อยทำไมนายมาช้าจังเนี่ยฉันโดนทำร้ายนะรู้ไหมเนี่ยย่าโว้วในที่สุดผมก็กลายร่างเป็นผึ้งอย่างเต็มตัวสักทีฮ่าฮ่าพี่ฝากไว้ก่อนเถอะนะถ้าผมตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ผมจะล้างแค้นกับไอ้แครอทตัวนั้นให้ได้
เฮ้ย เอาเหรอ โอ้นี่นายเป็นผึ้งแล้วเหรอ
ใช่สิฝากไว้ก่อนเถอะเฮ้ย
อ้าว
โอ้โหช้าแล้วเหรอเนี่ยพ่อผมยังไม่ตื่นเลยอ่ะโหนายจะพาฉันไปไหนแต่เช้าเนี่ยฮะ
เฮ้ วันนี้ฉันจะฝึกฝนให้นายเก่งนะ
อ่า
ใช่เหรอ
ฝึกฝนการต่อสู้การใช้พลัง
ว้าวดีเลยผมพร้อมแล้วสวัสดีครับพ่อท่านราชา
เฮ้
เออหวัดดีหวัดดีว่าติ
ไปกันเถอะ
ว่าแต่มาทำอะไรเนี่ยนายมาทำอะไรอ่ะ
ไป
เขาจะพาผมไปฝึกบินฝึกต่อสู้ครับ
อ้าว ก็
<laughs> ผมจะบินให้เก่ง
เฮ้
ฝากด้วยนะ
แล้วก็จะ
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้
ให้แบบ
ฉัน
ไป
ยิงให้ชนะให้ได้
น่าจะไปดูด้วยอ่ะอยากรู้
ไปดูด้วยเหรอดีเลยครับผมจะเป็น
ไปดู ไปดูครับ มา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 ครับท่าน
ผึ้งที่แข็งแกร่งยะไปผมพร้อมแล้ว ฝึกบินที่ไหนดีครับพาผมไปหน่อยส
นู่นนายเห็นิ กลมๆสีเหลืองๆนั่นไหม
ก็พาผมไปสิก็พาผมไป
นายบินไปเลย
นำไปนำไป
สิโอ้ย
ไปไปไป
พ่อครับทำไมเขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นายบินให้เข้ารูเหลืองนี่
โอ้อะไรเนี่ยรูอะไรวะเนี่ยโอ้ย
ถ้านายผ่านฝึกฝนนี่นายก็จะไปด่านต่อไปนะ
โอ้ดีเลยครับโอ้ เหมือนก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเนี่ยระดับผมซะแล้วเชียววะนะ
ด่านแรกก็คือ ฝึกบิน
เออ
<laughs> ฝึกบินผมจะบินให้ได้เลย
ใช่มันก็ไม่ยาก
ย่าวู้ดูเลยนี่นะโอ้โห
ไปเลย
โคตรเจ๋งนี่มันจะมีอะไรยากไปกว่านี้อีกไหมเนี่ยดูสิผมก็บินชิวๆอยู่แล้วเพราะว่าผมกลายเป็นผึ้งยังไงล่ะ <laughs> ว้าวในที่สุดเป็นไงล่ะครับนี่โคตรเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะย่า
เฮ้นายก็ทำได้นี่ดู
ยอดเลยสุดยอดเลย
แน่นอนอยู่แล้วครับคุณพ่อ
เดี๋ยวฉันจะให้พลังนายนะ
พลังอย่างนั้นเหรอครับได้เลยครับพ่อผมอยากจะได้พลังชะมัดเลยพร้อมหรือยังเฮ้ยผมอยากจะได้พลังครับผมจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง
ได้แล้ว เอาไปเลยลูก
ย่าผมมีพลัง3 พลังอย่างนั้นเหรอย่า
เฮ้ย เฮ้ย
พลังอะไรวะเนี่ยผมสามารถสะกดจิตให้ดอกหญ้าพวกนี้มันโตขึ้นไวอย่างนั้นได้เหรออย่างนี้ผมก็เป็นผึ้ง
เฮ้ย
รักตา
ที่แบบว่าสามารถดูดน้ำผึ้งได้ตลอดชีวิตเลยอย่างนั้นเนอะว้าว
ว้า
โอ้
โอ้
โอ้โห
<laughs> พลังอะไรวะเนี่ยโคตรเจ๋งชะมัดเลย
อย่าใช้มั่วซั่วสิลูก
ว่าแต่ฝึกครั้งต่อไปนี่คืออะไรล่ะครับผมพร้อมที่จะฝึกแล้วเนี่ย
อืม
ตามเราไปกันเลย
คงไม่ต้องถามแล้วใช่ไหมมันคือการที่
ไป
<chuckles>
ผมนั้นต้องยิงอาวุธให้โดนเป้าอย่างนั้นเหรอนี่มัน
อย่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
ง่ายเกินปุยมุ้ยย่า
ได้
ย่านี่นะ
เฮ้ย
ฮ่าเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ผมกับเป็นลูกฉัน
เฮ้ย อ๋อ
สุดยอดเลย
อุ้ยเป็นลูกพ่อแล้วมันยิงไม่แม่นยังไงไม่รู้นะพ่อเป็นคนที่ยิงแม่นหรือเปล่าเนี่ยนี่นะ โอ้ย
บอกเลยยิง
ยังไงเล่าแล้วผมก็สามารถสะกดจิตให้มีดอกไม้แล้วผมก็สามารถเอาเกสรดอกไม้พวกนี้ <laughs> อย่างนี้ผมก็สามารถแบบเป็นผึ้งที่แบบแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ
เก๋มากเท่มาก
เอ้ย
เอาละเรากลับบ้านไปกันเถอะผมพร้อมแล้วมีอะไรอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันมนุษย์นี่นะน่ะ
ฮะเฮ้ยมนุษย์
เจ้าเห็นไหม
ใช่ผมเห็นมันมนุษย์
เฮ้ยมันจะขโมยรังผึ้งนี่นะ
ใช่
มันจะทำร้ายรังผึ้งอย่างนั้นเหรอ
เราลองไปดูไหม
ไปแล้วลูก
เฮ้ยผมจัดการอย่างนั้นเอ้ยมันทำ
ไปแล้ว
เฮ้ย
อะไรน่ะเป็นผึ้งทัศนีผมต้องคุ้มครองผึ้งอย่างเราให้ได้อย่า
เขาทำลายรังผึ้ง ใช่ไป
ยูฮูผมจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงเฮ้ยนี่มันมนุษย์มันทำลายรังผึ้งอย่างนั้นเหรอ เอาละสงสัยต้องรู้จักผึ้งอย่างผมแล้วล่ะนะ
เฮ้ย
บอกเลยน้ำหวานแน่เลย
อย่าดีนะเป็นไงล่ะพลังของฉันเห็นไหมตกใจละสิว่า
เฮ้ย เฮ้ย
จัดการมันเลยลูกจัดการมันเลย
ต้นไม้มันล้มได้ยังไงเฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์
พึ่ง เฮ้ย
พ่อ
นี่แกทำอะไรเนี่ยฮะแกจะขโมย
แกโดนแล้ว
เฮ้ยพึ่งอะไรวะเนี่ย
รังผึ้งของฉันอย่างนั้นเหรออย่า
เฮ้ย
จากฉันน้อยเกินไปละ
ใจเย็นนะ
นี่ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเสกให้ดอกไม้ยังไงล่ะเยี่ยมล้อเล่นนะแกน่ะจะโดนต่อยด้วยแบบเหล็กในของผึ้งหรือเปล่าเนี่ยอย่า
เฮ้ย เฮ้ยอย่า
โอ้เอาโทษทีนะพลังฉัน
เฮ้ย ฮะ
แค่นี้มันยังน้อยไป
เฮ้ย
ไม่เป็นไรวะเนี่ยไม
เอาอีกเอาอีก
นี่ดาวไปไหนแล้ว
่
อุ้ยกระจายเลย
โคตรเจ๋ง
เอาไปไหนแล้ววะเนี่ย
ใน
นี่ผึ้งอะไรกันเนี่ย
ยังไม่ไปอีกเหรอฮะ
เออ
ตามมันไป
นี่นะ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 ไปซะ
ไป
ไปละ
เป็นไงล่ะ มันกลัวสักขี้เกือบแตกเลยนั่นน่ะโอ้
เยอะแตกแล้วมั้ง
นั่นน่ะสิว้าวนี่มันคือไข่ใบใหม่อย่างนั้นเหรอแสดงว่าผมจะมีน้องชายอะ หรือว่าน้องสาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิใช่ไหมครับคุณพ่อ ถ้าสมมติว่าไข่ใบนี้ ฟักออกมา
เออ
เฮ้ย
ผมก็จะได้มีเพื่อนแล้วเฮ้ยไอ้มนุษย์
มันใครมาหาน่ะ เฮ้ยอะไรอะ
อาเออ
คนนี้อีกแล้วเฮ้ยไม่
ไปแล้วเด้อ
เฮ้ย
ความเร็วเหนือแสง
นี่แกจับตัวพ่อของผมไปอย่างนั้นเหรอไม่นะผมขอโทษยาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย
พ่อผมถูกจับตัวไปใช่
พ่อนายถูกจับตัวไปใช่
นายเห็นแล้วทำไมนายไม่ช่วยนะฮะนายเป็นลูกน้องภาษาอะไรเนี่ยวะเฮ้ยอย่า
ก็ฉันเพิ่งมาไง โอ้โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นๆถ้าพ่อนายโดนจับไปนายก็ต้องเป็นราชาคนใหม่สิ
ทำไงดีเนี่ยพ่อผมเป็นราชานะ อย่างนั้นเหรอ
ใช่
ฉันเป็นราชาคนใหม่ไม่ได้นะพ่อผม
งั้นฉัน
ทำไงดี
มีอะไรจะให้นาย
อะไรเหรอ
ฉันจะให้มงกุฎนาย
มงกุฎอย่างนั้นเหรอไหนล่ะมงกุฎอยู่ไหนโว้โคตรเจ๋ง
ได้ นี่ ไป ใส่ไป
ย่าว้าวผมเป็นราชาแล้วอย่างนั้นเหรอผมเป็นราชาแทนพ่อผมแล้วอย่างนั้นเหรอ
นี่ ได้ ได้
ถึงแม้ว่าผมจะเป็นราชาผมก็ต้องหาพ่อผมให้เจอ
เออ
ย่าเอาละ เดี๋ยวผมจะบินไปหาพ่อผมให้ได้ผมจะหาให้เจอแล้วผมก็จะล้างแค้นกับไอ้นกตัวนั้นเหี้ยมันอยู่ไหนกันวะเนี่ยเมื่อกี้มันบินไปฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยนั่นมันใครน่ะเอ้ยไอ้มนุษย์คนนั้นอีกแล้วเหรอมันกำลังทำอะไรกับรังผึ้งของพวกเราเนี่ยทำไงดี
ไป มันไง
เราต้องจัดการมันให้ได้เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
อย่า
เอ้ย
เออ
มาอีกแล้วนะ
เออ
นี่
เออ
แกทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย ว่ายังไง
นี่แกจัดการกับรังผึ้งของข้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ก็รังผึ้งของเจ้ามันขึ้นมาบนบ้านฉันน่ะนะ
ใช่
แต่ว่าแกทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ้าวมันก็ทำได้สิมันก็สิทธิ์บ้านของฉันแหละ
นี่ฉันก็ยิ่งโกรธอยู่ด้วยนี่นะ
เฮ้ย
โอ้
ฉันจะเผาบ้าน
เฮ้ย
ยเตะผิดคนซะด้วย
ของแก
อย่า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 
พ่อของฉันถูกจับตัว
เอาเลยเผาเลย
ไม่นะ
ไปแต่แกมาทำอย่างนี้มันไม่ได้ฉันจะ
เผาเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่นะอย่าเผา
ยิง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 นี่นะนี่นะฉันจะเผาบ้านของแก
จมแล้วอะ
อย่าอย่าอย่า
เพราะว่าแกชอบทำแบบนี้กับรังผึ้งยังไงล่ะแกจะต้องตายจะหนีไปไหนนี่นะนี่นะนี่นะเฮ้ยอย่าเอาละ
เฮ้อ เออ
ฟังข้าให้ดีนะถึงแม้ว่าผึ้งอย่างพวกเราจะมีน้อยแต่ตอนนี้ฉันเป็นราชาแล้วเราจะประกาศเป็นศัตรูกับไอ้เจ้าตัวแครอทไม่ใช่สิมันคือแพรอทไอ้นกแก้วตัวนั้นแต่ตอนนี้ฉันก็จะเป็นคนที่โตขึ้น
ครับ
<laughs> เล็กอย่างฉันก็จะสามารถกลายร่างเป็นผึ้งที่ใหญ่โตอีกด้วยเข้าใจไหม
อุ้ย
ลูกน้องของข้า ตอนนี้ฉันจะตามล่าหาพ่อของฉันให้ได้และฉันก็จะฆ่ามันด้วยน้ำมือของฉันยังไงล่ะเอาละเราไปฆ่ามันและไปหามัน
อะไรครับ ไป ฉันรู้ว่าเขาอยู่ไหน
มันอยู่ไหนท่านนั้นทำไมนายไม่บอกฉันตั้งแต่แรกวะเนี่ยนายเป็นลูกน้องภาษาอะไรวะเนี่ย
ฉันรู้แต่ฉันไม่รู้ทาง
ไม่รู้ทางตกลงว่านายรู้อะไรวะมันไม่รู้อะไรเลยแต่ฉันเหมือนฉันเจอ มีเซนส์เหมือนจะอยู่แถวๆนี้ใช่นายรู้เหรอ
น่าเขาจะอยู่แถวๆนี้นะ นี่ไง
ไหนล่ะเฮ้ย
มันอยู่ในนี้
นี่มัน อะไรวะเนี่ยนี่มันที่ไหนเนี่ยเฮ้ยไอ้มนุษย์คนนั้นนี่วะเฮ้ย
ใช่ มันอยู่ในนี้
นายยังคงเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมและพ่อของฉันอยู่ในนั่น
พ่อของนาย
เฮ้ย
ฮะ
อยู่ในคุก
เฮ้ยแกจะทำอะไรเนี่ย
เอาล่ะ ถึงเวลาตายของ
ลูก
เฮ้ย
แกแล้วเฮ้ย
มาแล้ว
อย่านี่นะแกจะฆ่าพ่อฉัน
เฮ้ย
ไป
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
จัดการแล้วครับราชา
นายแค่น่า
อ่านายโดนแน่
กล้ากับฉันเหรอได้
เฮ้ย
ย่ะ
มาเฮ้ย
ตายเสียพวกแก
เฮ้ยไม่หยุดนะแกจะทำอะไรเนี่ยไม
<chuckles> ตายต่อหน้าต่อ่ตาเป็นยังไงบ้างล่ะ <chuckles>
แกฆ่าพ่อของฉันแกกลายเป็นนกที่ใหญ่โตได้ไงวะเนี่ยมาถึงคราวที่ฉันต้องต่อสู้กับนายแล้วล่ะ
มาสิลงมาเลย
และแกมัวรออะไรวะเนี่ยก็ไปฆ่ามันสิเหี้ย
ย่า ย่า
ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาสิแกมีพลังแค่นี้เองเหรอ
ดูปักไปก่อนแล้วกัน
ย่า
เหี้ย
นี่เอา
เป็น
ย่า
ธนูข้าไปกิน
ไงล่ะ
นี่
เออ
นี่นะนี่นะนี่นะแก
นี่ <chuckles>
ย่า
เป็นนกฉันก็เป็นผึ้งยังไงล่ะมาสิ
โอ้
ย่า
โอ
ไอ้นกกั้บผึ้งน่ะมันคนละชั้นกันนี่แกก็จะตาย
คือ
นกมันกระจอกอ้อ
ซะใช่แกนั้นมัน
อ้อ
เออ
กระจากนี่น่ะมาสิจะไปไหนแกต้องตาย
เออ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ไอ้นก แครอทนี่นะ เย้ฮ่าฮ่า แกฆ่าพ่อของฉันแกจะหนีไปไหนอะ
อ้อ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
จะฆ่าทั้งมือของฉันนี่นะนี่นะนี่นะ
ตายไปซะ
มันต้องตาย มันต้องตาย
ตายซะ
ต้องตาย
เฮ้ย นี่
เฮ้
นี่
ยนี่นะ
นี่นะ
อาอา
นี่นะ นี่นะ
อา
นี่นะฮ่าฮ่า
ฮ่า
ตาย
พ่อของฉัน
อ่ะ
พ่อของฉันตายไปแล้วและ
นั่นนี่ไง อ้าว
เหมือนกับว่าฉันไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะ
ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้วฝากไว้ด้วยนะ
ไป
เย้
ฮ่าฮ่าในที่สุด <chuckles> ฉันก็ได้เป็นราชาหล่อเท่เฮ้ยราชาผึ้งเออ
อะไรวะ